โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ ในรายการ Aum gamer อีกเช่นเคยนะครับ สรุปคือวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำเครื่องฟาร์มไก่อัตโนมัติ ที่ไก่ก็มีวันหมดครับไอ้กู warp มาไกลไปเปล่าเนี่ยกู teleport มาไกลเนี่ยนี่คือผลของการ teleport มาโคตรไกลนะ เป็นสองล้านอะฮะดูสิ่งที่เกิดขึ้น ย้อนเดิมไม่ได้เลยครับ ขอ warp กลับก่อน ขอ teleport ก่อนนะ teleport ไอ้สัส teleport มาตั้งไกล ที พี at P ติดลบหนึ่งพันติดลบสี่เฮ้ยอย่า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 เดี๋ยวกูตกเอ้ยติดลบหนึ่งพันกลับ ขอกลับก่อนนะ แป๊บแป๊บโอเคสถานการณ์เป็นปกติ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ซึ่งก็วิธีโคตรง่ายมากครับอืมเดี๋ยวนะสองบล็อกนี้จะมาตกแต่ง ฮะ โอเคนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะ ก็คือบล็อกที่คุณอยากจะใช้ก็เรื่องของมึงเหอะถ้าหรือถ้าเกิดคุณอยากจะดูไก่ทรมานก็เตรียมกระจกไว้ด้วยเนาะขั้นที่สามอะไข่ไม่จำเป็น นี่ อุปกรณ์เราก็ต้องอ่าเอ่ออืมอุปกรณ์อ่ะสัตว์สัตว์โอเคขอเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะเฮ้ยอย่าลืมกล่องนี่กล่อง hopper redstone แล้วก็อะไรอะ lever ถ้าเกิดเอาปุ่มไก่จะออกมานิดเดียวจะทำให้เครื่องไม่ไม่ lag ง่าย ก็ดีนะเครื่องจะได้ไม่ต้อง lag ฮะสัตว์เยอะเกินมันจะ lag ถ้าเกิดผมอยู่บริเวณนั้นอะโอเค สิ่งที่คุณต้องเตรียมนะก็มีบล็อกที่คุณจะเอามาตกแต่งอะบล็อกอะไรก็ได้ฮะ ถ้าเกิดคุณอยากดูสัตว์ทรมานก็กระจก ผมไม่ชอบดูเลยฮะทำทำเยอะทุยแล้วก็ต้องเตรียม Flint and Steel Nether เน Netherite มั้งเชสไอสัตว์เชส What the fuck หมาพ่ออ่ะโอ้ย โอ้ยอย่าเลยเถิดอย่าทำร้าย โอเคฮะก็ chest hopper redstone และ lever หรือ button ก็ได้แต่ผมจะเลือก button เพื่อไม่ให้เครื่อง lag เพราะผมถ่ายคลิปอยู่ฮะไอ้สัสสิ่งอย่างเดียวก็คือคุณคุณต้องเสก command block มาด้วยไอ้สัตว์เขียนผิดโทษโทษโทษ G อ้าวไอ้สัตว์ I V E give at P T เอ S O M O O เครื่องแหลก M A N D ขีดปุ๊บ B L O C K แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ลี้ลับมากนะวันนี้ วันนี้นะผมได้เปิดเข้าไปดูใน YouTube พบว่าเจ็ดสิบ sub เออแค่สิบ sub ก็ดีใจแล้วไอ้ห่ากว่าจะได้ขึ้นเป็นเลขสองทุยบอกนี้ออกมาก่อน โอเค ผมขอทำสูตรกัน โชะโชะเชะเชะทุยเพื่อไม่ให้มันแหลก เราใส่ command block ทับ game rule น่าใช่ เฮ้อเฮ้อกูอ่านกูอ่านไม่เป็น แล้วก็เอาไม่ใช่ดิ C O M M A N D command block output เว้นเฟดมั้งไม่รู้กูอ่านมั่วเอาริเวอร์มา นี่ติดติดติดโอเคโอเคติดติดดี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 มากขั้นแรกนะฮะคุณนำบล็อกมาตกแต่งก่อนเลยทุยให้ขุดใต้ดินเก้าบล็อกเอ้ยไม่ใช่สามคูณสามนะให้ขุดเป็นลักษณะสามคูณสามและลึกลงไปแค่หนึ่งบล็อกเท่านั้นอย่างที่สองให้คุณเอา Nether League Nether เฮียอะไรชื่อยานยานชิบไอ้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดได้ไงโอเคฮะแล้วก็เอา hopper นะฮะขุดไปขุดไป ไปแค่นี้นะฮะเราก็เอากล่องมานะครับ ทำอย่างนี้เลย เพื่อจะให้มันเก็บของได้เยอะ นะครับ คือคุณจะทำแบบไหนก็ได้นะให้ hopper มันเชื่อมต่อกันมาทั้งสองด้านเลยนะ นี่แล้วเราก็วางไว้ โอเค มันจะได้เก็บเก็บกักเก็บไว้นะ แล้วก็เอาบล็อกมาตกแต่งตรงนี้ปิดเลยนะครับ ปิดไปเลย รอเล่น ถูกออกก่อนดิ เออ เลิกได้ไปแล้ว เออ โอเค อ่า แล้วก็วางไปนะ ตกแต่งของเราไป โอเค แล้วก็วางขึ้นมาสักนิดนึง นิดหน่อย แต่ผมเอาสูง เดี๋ยวก่อนนะ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ความสูงที่เจ็ด อ่า เอาแค่แปด หลังจากนั้น ให้คุณนำ chest ออก lever ผมไม่ต้องการนะผมต้องใช้ button แทน hop hopper ออกไปเลย netherite เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน เหลือสิ่งที่เราต้องตกแต่งกับ command block แล้วก็ redstone ที่จะเชื่อมต่อ อ่า ให้เราวาง command block ไว้ก่อนเลยนะครับ ความสูงเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่คุณ แค่นั้น นะ จื้อ command block ไปกดไม่ใช่จื้ออะจื้อจื้อเออทุย คืออะไรวะ ช่างมันเถอะ ผมก็ไม่เข้าใจ ให้คุณเขียนไปว่า summon นะฮะ S U M M O N summon หลังจากนั้นนะฮะ ทุยฮะ spawn ก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ เอ้ย ไม่ต้อง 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 เออ กูโง่เอง ปึ๊บ แล้วก็เขียนชื่อที่เราจะจะให้มันออกมาแล้ว ผมจะเอาเป็น วัว วัว มึงเสร็จกูเป็นอาหารแน่ แล้วก็ก็ใส่พิกัดของมันไปเลย ส่วนผมนี่เอาค่า x ไว้นี้นะ ส่วนค่า y ผมจะเอาไว้ที่ระดับเจ็ด ค่า z ปุ๊บ นี่ โอเค ดีนะครับ อยู่ที่ความสูงนะครับ ค่า y มันเป็นความสูงนะครับ คือผมจะเอาไว้แค่เจ็ดก็พอแล้วไง แล้วเราก็วางตกแต่งของของของเราฮะ วางไปมั่วๆเลยของเรา เราจะวางงี้ก็ได้ ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนนะ อืม โอเค เอาวางแบบไหนก็ได้นะฮะ เราไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรนะครับ ไม่มีใครมาบังคับการสร้างสรรค์เราได้นะฮะ ยกเว้นเขาจ้าง อันนั้นอ่ะ กูยอม กูยอม กูยอมไม่ทำแบบนี้เลย ไอ้สัตว์เห็นแค่เงินนี่ก็ดีกว่าเลยเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นนะ ให้คุณ เอ่อ อะไรอ่ะ ต่อวงจรขึ้นไปอะนะ วางวงจรไว้ก่อนอย่างแรก ได้ป่าวะ ไม่ได้มั้ง อืม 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 น่าได้ละ โอเค แล้วเราก็วาง redstone จ่อขึ้นไปนะ ให้ถึง command block จากนั้นเราก็ใช้ button แปะ เสร็จแล้วนะ เครื่องฟาร์มไก่ เอ้ย เครื่องฟาร์มอะไรก็ได้ นะ ฟาร์มอะไรก็ได้ แต่ฟาร์มกระดูกกูไม่แน่ใจอะฟาร์มพวกซอมบี้อย่างเงี้ย ไม่ค่อยแน่ใจ creeper นี่การใหญ่เลย ตัวหนักเลย อยู่ใกล้ไม่ได้ เออ ก็ลองลองมาดูนะ เหี้ยแล้วไง <laughs> ลืมไปนะ เราต้องทำให้เป็นไอ้นี่นะ ทำให้เป็น repeat นะครับ เพื่อให้เป็นสีพวกเนี้ย แล้วก็กดไปวัวจะหล่นมาหลายตัวเลย แต่วัวมันก็ต้องผิดพลาดกันบ้างแหละหลุดออกมาเลยสัตว์ แล้วเนื้อวัวก็จะค่อยๆไอ้สัตว์ กูเห็นมา เป็นไปได้ยังไง เด็กแน่เลย วัวไม่ค่อย work วัวไม่ค่อย work ไอสัตว์ทับ K I L L วัวไม่ค่อย work ครับ ถ้าจะเอาให้แน่นะครับ เปลี่ยนเป็นไก่ ไก่แน่นอนสุดครับ ผมเคยทำเลยครับ นับว่าอันนี้เป็นเครื่องฟาร์มไก่นะครับ Chicken เว้น หนอน เจ็ด ดึกดื้อดึกดื้อใส่เดือนหรือว่าหนอน ทุย นี่ ได้เนื้อไก่เยอะกว่านะ นี่ แล้วเราจะได้เนื้อไก่ที่ดีกว่า นี่เห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นแล้วเออ ถ้าเกิดใครกลัวเครื่องไม่แหลกฮะ ใช้รีเวอร์เลย กดแม่งอย่างเดียวไอ้สัส ไอ้สัส แต่ก็น่าจะของไม่หมด จนกว่าไก่จะเดินไปโดนเองฮะฮะนะ ดูแม่งตายดีกว่า <laughs> ตายยัง ตายยัง ตายจีตายจี โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะ เป็นการฆ่าแจ้ของลุงพี่เฮ้ยคนละตัวละ เนี่ย เราเล่น บายละ บายบายโลกนี้อุ้ยตายหมดเลยรอบข้างทุย ยังเหลือแกะ ทำเพี้ยอะไรเนี่ย โอเคครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ หรือถ้าเกิดใครอยากให้เพื่อนดูนะครับก็อย่าลืมกดแชร์นะฮะ และ ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากติดตามในในคลิปต่อต่อไปนะ กด sub เลย sub แล้วกูด้วยไอ้สัสอย่าลืมกดกระดิ่งโอเค บาย